ทุกคนครับผมเคยเจอคนนี้บ่อยมากเขาอยู่ rank God แถมเลเวลตั้ง สี่ร้อยสิบห้า เล่นสายหนีบวกสายสแปมพอเขาชนะเนี่ยเขาก็จะเยาะเย้ยด้วยการ teabag หรือไม่กระโดดไปโดดมาอะไรเนี่ยย่อๆประมาณนั้นนะครับผมเนี่ยลองไปส่องโปรไฟล์แล้วก็เกม replay เก่าๆของเขานะปรากฏว่าเขาอะทำแบบนี้กับทุกคนเลยที่เขาชนะผมอะเคยแพ้เขามาหลายครั้งแล้วแต่วันนี้ผมเริ่มเรียนรู้และถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะได้มาเอาคืนให้ทุกคนที่เคยโดนแม่ง toxic ใส่แย่ละ ไอ้ควาย <laughs> อะไรมึงอืมอืมอืม กิมเล่นระยะไกลแล้วมึงจะรอดอ่ะฮะ มันเกือบได้เบรกผมนะทีนี้ผมมี ulti อ่ะ โดนไปอีกรอบนึงมึงอ่ะ
กูนึกว่าเจ๋ง
อ่ะดินี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่อ่าถึงก็กระตุกกันเลยทีเดียวเชียวฮะ อย่าบอกนะแม่งกดออกอ่ะ ผมว่าแม่งกดออกแน่ผมไปส่องมันอ่ะมันเล่นแพ้เกมหนึ่งปุ๊บมันมันจะไม่มี gameplay เกมที่สองต่อเลยเว้ยเหมือนประมาณว่าแบบมันกดออกอะไรอย่างเงี้ยผมแม่งกดออกชัวร์ แต่ไม่รู้นะเผื่อเน็ตไม่ดีรอรอไปก่อน
Two thousand years later.
ไอ้เหี้ยกูรอมึงมาสิบห้านาทีละแม่งกดออกแล้วแบบว่าผมจะทำไงวะทุกคน ฮะถ้าผมกดออกแล้วผมจะได้แต้มไหมแต่มันรอมานานแล้วเออผมกดออกแล้วกันมาดูกันว่าเราได้แต้มหรือเปล่านะถ้าผมได้แต้มมาต้องประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะตอนเนี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้แต้มด้วยอื้อหือ toxic ไม่พอแม่งใช้ bug ด้วยใช้ bug เพื่อให้แบบเราไม่ได้แต้มครับโหยอมไม่ได้วะไอ้เหี้ยมึงเจอกูโอ้มา
นั่นไง
สวย วับ ปึ๊บปึ๊บ ล็อกแม่งเลย แม่งรู้แต่มึงไม่ได้กัน มึงไม่ได้กัน แล้วกูว่าวไงกูพูดเยอะ อืม
เฮ้ย
กดไม่ติดครับ อุ้ยอะไรวะน่ะ ไอ้เหี้ยแหลกเมื่อกี้ อุ้ยโห
เออ
พังหมดเลยกู ทันไหมวะ สวยครับทันอยู่ครับ มึงโดนมุกเดิมกูนั่นเนี่ย แต่ไม่รู้เราจะ comeback ได้ไหมนะ <laughs> เออผมไม่รู้เราจะ comeback ได้ไหมครับเลือดแค่นี้แต่ผมก็พร้อมลุ้นนะ โอ้โหเรียบร้อยเลย ถ้าโดนอาจจะสวยอยู่ โอ้โหกันไม่ทันครับผมกำลังแดนแล้วกดกันนะเมื่อกี้ แม่ง ทันอีก ไม่ทันว่ะสัตว์เอ้ย เอาไรเฮียโอเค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 
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
ไอเชียนี่ นี่ เอาดิ เลือดเราเยอะกว่าครับ มาดิ <laughs> ลืมไปว่ามีลูกบอลข้างหลังอะดิมึงทำเหมือนจะเข้ามามึงก็จะหนีมันเป็นไรเนี่ย เอาสักอย่างเหอะ เรียบร้อยครับ เนี่ยตุย
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
การไม่ทันว่ะไอ้ท่าท่าทุ่มอย่างนั้นนะ กู Madam Bo ต่อไงเพื่อนใจเย็น
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
ล็อกแม่งเลย ว้าวครับ อ้าว อ้าวทำอะไร <laughs> นี่เหรอดีเหรอดีเหรอมึงทำอะไรอะเมื่อกี้เพื่อนโอ้โห เลเวลต้องเท่านี้แล้วอืม
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
อ้าว ทัน ทีนี้อยากเล่นระยะใกล้แล้วเหรอ หืม หืมทีนี้อยากเล่นระยะใกล้ขึ้นมาเลยนะ ไม่ไม่ไหว โอเค เรียบร้อยทำอะไร ผมไม่ปาครับ เปลี่ยนมุกบ้าง เรียบร้อยไอ้ฟ้าเรียบร้อยอะไรอะน้อง ทำอะไร ทำอะไรเนี่ย เอานี่ไป
ต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี
มันก้ดออกแล้วครับมันหางจุกตูดไปแล้ว รับความจริงยังไม่ได้เลย ทำคนอื่นได้แต่คนอื่นทำตัวเองไม่ได้ นี่กูขยี้เลยตรงพื้นนะเห็นไหมผมไปส่องประวัติมามันเคยขึ้น Elder God ด้วยนะรอบหนึ่งนี่ไงหนีไปละ <laughs> ตามล่าต่อครับทุกคน กูตามมึงมาติดๆอ่ะจะหนีไปไหน Madam Bo อีกที <laughs> ไม่ได้วะผมพยายามเอาเพกดแบบเดิมสองสามรอบดูดิมันจะแบบมาชัวร์มันจะหลงกล ถ้ากูจับไง เออ เรียบร้อยเพื่อน อะไรมาเนี่ย นี่เลย เมื่อกี้ได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พอดีกันเลยนะ <laughs> กันไม่ทันครับ แย่ละ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
อือหือไอ้สัตว์ ไม่ทัน
พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้
ดูดูมันดูมัน ตีกูว่าวอีก เดี๋ยวจะเชื่อ กันไม่ทันจริง แม่งกระตุกด้วยเมื่อกี้ the fuck อ้าว
ไม่ได้แดกกูหรอก
แจ๋ว นี่เลยครับผมทำอะไร ทำอะไรของคุณ ชิวอะผมอะบอกเลย
แม่มันจังหอมฉุย
เอาดิ มึงตายนะ นี่ไงเรียบร้อย อะไรอะไรอะไร
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
นี่ไงอย่างงี้เหรอ นี่เหรอตีอย่างงี้ปะใช่ไหมมันตีไม่โดนเนี่ยอย่างงี้ปะ <laughs> นะ อะไร มามึงอะกับกูอีเกม อืมหืม
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ
<laughs> ระเบิดข้างหลังมึงไอ้โง่ จะหนีอย่างเดียวเลยอะ ดูข้างหลังเด้ อืมกูไม่ต่อยไงคราวเนี้ย <laughs> อันนี้น่าจะว่าวครับ นี่ <laughs> ระบบกันมึงพังเหรอวะ นี่ไง เบาด้วยผม โอเค แล้วยังไงต่อเพื่อน แล้วยังไงต่อฮะ ยังไงต่อไอ้งามไส้ ดูเลือดกูกับเลือดมึงดิ
มีอีกไหมไอ้งามไส้ กูนึกว่าเจ๋ง
<laughs> โอ้แม่งขี้ขาดหยัดเลยอะ เออ ไอ้เหี้ยน่าสมเพชมากๆอะโคตรน่าสมเพชอะแบบหนีอะหนีผมมาเวลสองร้อยสี่สิบมึงเวลตั้งสี่ร้อยเคยขึ้น Elder God ด้วยเออผมยังไม่เคยขึ้นเลยนะแล้วนี่ซีซั่นนี้ผมเพิ่งเล่น Cyrax นะครับโอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตบไอเวนเกรียนกีริสตัวนี้นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างนะถูกใจเพื่อนไหมโอ้ใครเจอนะผมฝากจัดการหน่อยนะครับเก่งอยู่นะเออเก่งอยู่นะมันเล่นระยะไกลก็จริงแต่มันเก่งนะแต่แม่งติด toxic ถ้าเข้าถึงตัวมาได้นี่ไม่ยากเลยผมบอกเลยเอา Peacemaker พวกนี้ไปนะเออพวกที่มันระยะไกลสู้มันได้นะเรียบร้อยนะผมบอกเลยตัวนี้นะฮะอืมของผม Cyrax ก็ระยะไกลก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะเพราะระเบิดมันช้าเนาะกว่าจะคว้างไปกว่าจะระเบิดอะไรเงี้ยเออแต่มันก็พอได้อยู่นะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ